อ๋อหนูอ่านการ์ตูนเหรอลูก หึ หนูอ่านการ์ตูนให้น้องฟังเหรอลูกเหรอฮะอ่านการ์ตูนให้น้องฟังเหรอ นะอ่านให้พ่อฟังสิ อ่ะสอนน้องร้องเพลงหน่อยอ่ะลูกสอนน้องร้องเพลงหน่อยอ่ะ แสนดี อ่ะร้องเร็วเร็วเร็ว อ่านน้องร้องได้ อ่ะ อ่ะ ลองดูแสนดีร้องดูแสนดีร้องหน่อยเร็วหมูคุณหมูร้องหน่อย อ่ะเร็วเร็ว อ่ะ อ่ะเร็วเร็วร้องร้องร้องสอนน้องร้องเร็วเร็ว อ่ะ เร็วเร็วสอนน้องร้องก่อนไหมเฮ้ยสิไปใส่เดี๋ยวนี้ อ่ะ <laughs> เร็วเลยไหมอ่ะสอนน้องกินเอ้ยดู เอ้ายามถ่ายเพิ่นบ่เฮ็ดได บัดยามเพิ่นเล่นคนเดียวเพิ่นเลยสอนเขาดีแท้ เร็วเร็ว เร็วเร็วหมู หมูวัด <laughs> หมูให้เหมือนคนเพิ่งตื่นใหม่ หน้าตาสิเป็นแบบเออๆจังหน่อยโอดาโอดาโอดา เฮ้ย เอาเล่นเอามือใส่ มือใส่ ปิดไว้ดอกเฮ้ยมันบนอันนั้นเฮ้ย เอามาดิ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ปิดแล้วเพิ่นไปอยากเว้าแหละบัด ผู้ทิพย์ นี่ดูสิปัดช่องผมสิ นี่วีหมูเหรอลูก มาหวีผมก่อนนะ นี่หวีผมก่อนจะได้เหมือนคนไม่ได้ตื่นใหม่ นี่ไง นี่ นี่เป้ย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  จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอาบ๊ายบายก่อนลูก ทุจ้าก่อน ทุจ้าพ่อก่อน ทุจ้า อ่ะ ทุจ้าก่อน ทุจ้าสวยๆ ค่ะ ทุจ้าสวยๆ เร็ว อ่ะ ทุจ้าก่อน ทุจ้า อ่ะ เอาไป บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายแล้ว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อน เอาบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย อ่ะ ชงจุ๊บก่อน อ่ะ ชงจุ๊บก่อน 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 ชงจุ๊บก่อนเร็ว ชงจุ๊บก่อน วาวาก่อนเร็ว ให้ชงจุ๊บก่อน ชงจุ๊บก่อน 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 อ่ะ ชงจุ๊บก่อน อ่ะ ชงจุ๊บพ่อก่อน อ่ะ จะเล่นเลย เล่นผู้เดียวเลยเด้อ เบิ่ง เบิ่ง พ่อสิปกไว้เลย อึ๊บ เอาเล่นผู้เดียว ห่าน บาดนี้ เออ ห่าน แสนดีหายแล้วทุกคน แสนดีหายไปไหนอ่ะ เออ แสนดีหายไปไหนแล้ว เอาไหน ไหน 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 ดูสิ ไหนหายไปแล้วเนี่ย พุ้นน่ะ เพิ่นมักเล่น เพิ่นมักเล่นจ๊ะเอ๋แบบนี้นะ เพิ่นบัดนี้ขึ้นบ่ได้บาดนี้ เพิ่นนอนทับผ้าห่มนี่บาดนี้ ไหน ไหนคนอยู่ไหน ไหนดูสิ ไหนคนดื้ออยู่ไหน จ๊ะเอ๋ โอ้ย จ๊ะเอ๋ เดี๋ยวปกเอง เฮ้ย จ๊ะเอ๋ <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อ อ่ะ นอน ปกหัวไว้ เฮ้ย มา มา พูดนะ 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 เปิดนม ตึง อ่ะ กิน บาดนี้ กินนม บ่แม่นกินฝา สาว กินนม ไม่ใช่กินฝาลูก เออ เอาฝาทิ้ง กินนม เอานอน โอเค โอเค อ่ะ ดูแลตัวเองนะคะ พ่อไปแล้ว